สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ น้ำพุร้อนธรรมชาตินะครับ อำเภอเวียงป่าเป้านะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ น้ำพุนี้สวยงามมากนะครับ มี เสียงนะครับ มีเสียงดัง ฟังเสียงนะครับ เสียงดังตลอดเวลานะครับ ผู้คนก็ มาเที่ยวเยอะแยะนะครับ แต่เช้าเนี่ยก็ ยังมานะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ
โอ้ต้มไข่ตรงนั้นไว้ อันนั้นเอาไว้ต้มไข่นะมันจะร้อน
เสียงดังนะครับ นับว่าสวยงามมากนะครับ น้ำนี้จะร้อนนะครับ ถ้าหย่อนไข่ลงไปนี่สุกนะครับ ถ้าหย่อนไข่ลงไปในน้ำนี่ครับ จะสุก บ่นะครับ บ่มีบ่ฝันเลยบ่มีตัวสิเอา มีคนมาขายลอตเตอรี่นะครับ ก็เลยพูดภาษาอีสานกับเขาเพราะว่า ภาษาผมเนี่ย ภาษาอีสานเนี่ย คนเหนือพูดฟังรู้เรื่องนะครับ คนเหนือฟังรู้เรื่องก็เลย ชอบพูดภาษาอีสานกับคนเหนือนะครับ เป็นเปลวควันนะครับ พุ่งขึ้นแล้วก็เป็นเปลวควัน สวยงามมากนะครับ ตรงพื้นนี้ก็จะ นองไปด้วยน้ำนะครับ นองไปด้วยน้ำตลอดเวลานะครับ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมตั้งใจว่าจะเข้าไปตัวเมืองเชียงใหม่ผ่านมาเจอ ก็เลยแวะดูก่อนนะครับ เมื่อวานนี้หลงทางนะครับ หลงทาง ไป ทั่วนะครับมืดก็มืดนะครับไปตามเขาตามนั่น ไปไม่ถึงเชียงใหม่สักทีก็นอน เลยนอนพัก รีสอร์ทนะครับ นอนพักเสร็จก็เดินทางต่อ ก็มาเห็นที่สวยงามเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ได้ตั้งใจ ก็เลยลง ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ เป็นที่ น่าสนใจมากมาแบบฟลุกๆนะครับ ถ้าใคร ชอบดู น้ำพุที่สวยงามนะครับ เป็นน้ำพุธรรมชาติจริงๆนะครับ ไม่มี อะไรไม่มีเครื่องปั๊มไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับมันขึ้นมาจากพื้นดินธรรมชาติเลยจริงๆ พุ่งตลอดเวลานะครับ นับว่าเป็นสถานที่ที่หาดูได้ยากนะครับ ใครมีโอกาสก็ เชิญครับเชิญมาดูที่นี่ได้เลย แปลกแล้วก็สวยงามนะครับ ก็คงจะนำเสนอเพียงแค่นี้ครับวันนี้ สวัสดีครับ